พูดถึงสัตว์โบราณในประเทศไทยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนึกถึงอะไรครับช้างหรือเปล่าหรือจะเป็นควายวัวที่คนชอบเลี้ยงกันในสมัยโบราณนะหรือแม้แต่เหี้ยสมัยนี้ก็เต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับตัวเงินตัวทองอ่ะเออรวยกันชิบหายไปวอดแล้วนี่แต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 ่คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงแค่สัตว์โบราณธรรมดาครับเราจะมาพูดถึงสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างเช่นไดโนเสาร์นั่นเองสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับผม palmmyz Everything is Dinosaur กันอีกเช่นเคยคลิปนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปในประเทศไทยแห่งนี้เมื่อหลายล้านปีก่อนครับว่ามีสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรที่น่าสนใจไม่แพ้ต่างประเทศกันบ้างและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวที่หนึ่งสยามโมไทรันนัสอีสานเอซิส สยามโมไทรันนัสชื่อของมันแปลว่าทรราชแห่งสยามมันเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดกินเนื้อในกลุ่มแมทเทรียแคนโทซอริดซึ่งมีชีวิตอยู่ในต้นยุคครีเทเชียสเมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อนมันนั้นนับได้ว่าเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่โด่งดังที่สุดในไทยเลยก็ว่าได้ครับฟอสซิลของมันค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยสมชายไตรวิชานนท์ซึ่งเขาได้ค้นพบฟอสซิลที่ไซต์ขุดภูเวียงในจังหวัดขอนแก่นครับต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหก อีริกบัฟฟิตรวมถึงวราวุธสุธีธรและไฮยันทองได้ตั้งชื่อให้กับมันว่าสยามโมไทรันนัสอีสานเอนซิสโดยชื่อสามัญของมันก็มาจากประเทศไทยรวมกับคำว่าไทรันนัสที่เป็นภาษากรีกซึ่งหมายถึงทรราชครับเนื่องจากว่าในช่วงนั้นครับมีการสันนิษฐานว่าสยามโมไทรันนัสอาจจะเป็นไดโนเสาร์ในวงไทแรนโนซอริดก่อนที่ถูกย้ายในเวลาต่อมาส่วนชื่อ specific มาจากภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยครับซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยถูกค้นพบที่อีสานนั่นเองโดยโฮโลไทป์ พี ดับเบิลยู เก้า หนึ่ง ของมันถูกค้นพบในหมวดหินเสาขัวมีอายุราว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อนซึ่งฟอสซิลชุดนี้ประกอบไปด้วยกระดูกเชิงกรานด้านซ้ายกระดูกสันหลังช่วงหลัง ห้า ชิ้นกระดูกสันหลังส่วนหน้าหรือ sacrum จำนวน ห้า ชิ้นและกระดูกสันหลังส่วนหางด้านหน้าอีก สิบสาม ชิ้นและต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ได้มีการค้นพบกระดูกหน้าแข้งและฟันของมันครับโดยเดิมทีเนี่ยสยามโมไทรันนัสเคยถูกคิดว่าเป็นเทอโรพอดในวงไทแรนโนซอริดแต่เนื่องจากตำแหน่งทางวิวัฒนาการของมันไม่ค่อยแน่นอนครับต่อมาจึงได้มีการจัดให้มันเป็น original carnosaur และต่อมาก็กลายเป็นอัลโลซอริดรวมถึงซีแรปเตอริดด้วยครับแม่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆเลยนี่จนในปี สองพันสิบสอง แมทธิว คาราโนก็ได้บอกว่าหน้าตาของสยามโมเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแมทเทรียแคนโทซอรัสครับจึงได้มีการจัดให้มันเป็นแมทเทรียแคนโทซอริดครับ ตัวที่สองสยามโมซอรัสทุทีทรละ เอาใหม่สยามโมซอรัสสุธีธรนี่อีกทีสยามโมไทรันนัสสุธีธรณีชื่ออ่านยากชิบหายเลยสยามโมซอรัสเป็นอีกหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ค้นพบในประเทศไทยและโด่งดังเป็นอย่างมากและมันยังนับเป็นสไปโนซอริดตัวแรกที่ถูกค้นพบในประเทศไทยครับสยามโมซอรัสถูกค้นพบครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบหก ที่หลุมขุดค้นที่หนึ่งที่ประตูตีหมาอุทยานแห่งชาติภูเวียงอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นโดยชิ้นส่วนตัวอย่างต้นแบบประกอบไปด้วยฟันเก้าซี่ที่มีลักษณะเป็นรูปกรวยยาวเรียวและบนผิวของฟันเนี่ยจะมีร่องแล้วก็สันนูนเล็กๆตามแนวยาวของฟันครับซึ่งโดยรวมแล้วฟันจะมีความคล้ายคลึงกับฟันของจระเข้มากชื่อสยามโมซอรัสแปลว่ากิ้งก่าแห่งสยามส่วนชื่อสุดสุดทีอะไรสักอย่างน่ะตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักบรรพชีววิทยาชาวไทยที่ชื่อวราวุฒิสุธีธรที่ได้มีการอธิบายการค้นพบของสยามโมซอรัสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับสยามโมซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในช่วงต้นยุคครีเทเชียสเมื่อประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีก่อนมันเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดกลางมีความยาวประมาณ เจ็ดถึงเก้า เมตรมันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสไปโนซอริดซึ่งไดโนเสาร์ในวงนี้จะมีลักษณะเด่นคือฟันที่รูปกรวยซึ่งคล้ายกับฟันของจระเข้ย้ำนะครับว่าฟันรูปกรวยไม่ใช่ฟันรูปควายทำให้คาดกันว่าไดโนเสาร์ในกลุ่มนี้กินปลาเป็นอาหารหลักนอกจากนี้พวกมันยังมีกรงเล็บรูปร่างคล้ายกับตะขอที่นิ้วโป้งครับและจุดเด่นอีกอย่างของไดโนเสาร์ในวงนี้ก็คือมันจะมีกระโดงสูงด้านหลังโดยบางชนิดอาจจะมีกระโดงยาวไปถึงโคนหางเลยทีเดียวแต่ทว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ การวิจัยโดยโรเบิร์ตสมิธและทีมได้เสนอให้ยุบสไปโนซอริดหลายตัวกลายเป็นสไปโนซอรัสครับเนื่องจากมีลักษณะหลายอย่างที่คล้ายกันมากรวมถึงสไปโนซอริดบางชนิดที่มีข้อมูลน้อยเกินไปก็ได้กลายเป็นตัวที่ต้องยืนยันตัวตนครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสยามโมซอรัสครับที่ยังต้องรอการค้นพบเพิ่มเติมเพื่อให้ได้รับการยอมรับทางอนุกรมวิธานนั่นเอง ตัวที่สามสยามโมดอนนิ่ม นิ่มกะมิอีกที่หนึ่งสยามโมดอนนิ่มงามมินี่เป็นไดโนเสาร์ไทยลำดับที่เจ็ดที่ถูกตั้งชื่อเลยก็ว่าได้ครับฟอสซิลของมันเนี่ยพบที่แหล่งขุดค้นบ้านสะพานหินจังหวัดนครราชสีมาไม่ใช่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็คือหมวดหินโคกกรวดมีอายุราวยุคครีเทเชียสตอนต้นอายุประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านปีก่อนชื่อสกุลของมันมาจากคำว่าสยามที่แปลว่าประเทศไทยแล้วก็โอดัสที่เป็นภาษากรีกโบราณซึ่งหมายถึงฟันนะครับดังนั้นชื่อของมันจึงแปลความหมายได้ว่าฟันแห่งสยามนั่นเองส่วนชื่อ specific ด้านหลังตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับนายวิทยานิ่มงามผู้มอบตัวอย่างฟอสซิลในการศึกษาครับโดยสยามโมดอนถูกจัดให้เป็นไดโนเสาร์อีกัวโนดอนทิดครับฟอสซิลของมันประกอบไปด้วยชิ้นส่วนกระดูกขากรรไกรบนด้านซ้ายซึ่งมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มียอดต่ำโดยมีฟันอย่างน้อยจำนวน ยี่สิบห้า ซี่และฟันของมันก็ยังมีลักษณะคล้ายคลึงกับกงโปฉวนซอรัสที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่มาจากประเทศจีนครับข้อแตกต่างคือสยามโมดอนเนี่ยมีจำนวนฟันของกระดูกขากรรไกรบนที่น้อยกว่ากงโปฉวนซอรัสครับและนอกจากนี้ยังพบฟันที่หลุดแยกออกมาหนึ่งซี่แล้วก็กระดูกกล่องสมองอีกด้วยครับ โดยอีกัวโนดอนทิดเนี่ยเป็นกลุ่มของไดโนเสาร์กินพืชที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคครีเทเชียสพวกมันเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วโลกครับรวมถึงจากการค้นพบเจ้าสยามโมดอนก็ทำให้เรารู้ว่าประเทศไทยเราเองก็มีอีกัวโนดอนทิดอยู่ด้วยครับและด้วยลักษณะของปากที่เป็นจะงอยและมีขากรรไกรที่วิวัฒนาการฟันขึ้นมาเพื่อสำหรับการเคี้ยวพืชโดยเฉพาะทำให้อีกัวโนดอนทิดเนี่ยมีความพิเศษในการกินพืชเป็นอย่างมากเลยครับในประเทศไทยของเราเนี่ยก็พบซากดึกดำบรรพ์ของอีกัวโนดอนทิดจำนวนมากที่จังหวัดนครศรีธรรม ศรีธรรมราชเลยนะในประเทศไทยของเราก็ค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของอีกัวโนดอนทิดจำนวนมากที่จังหวัดนครราชสีมาครับเรียกได้เลยว่าบ้านเราเนี่ยก็ไม่พบเพียงแค่สัตว์กินเนื้อครับและสัตว์อีกชนิดที่กินมากชิบหายในประเทศไทยเราก็คือสัตว์กินภาษีนะครับนะไม่รู้วันๆทำอะไรเป็นประโยชน์บ้างกินแต่ภาษีนี่โมนี่ ตัวที่สี่ สยามแรปเตอร์ เออ เป็นอะไรกับชื่อสยามหนักหนาวะ ตั้งชื่ออื่นบ้างไม่ได้เออ เอาแบบชื่อเด้ๆเหมือนไทแรนโนซอรัสทีเร็กอะไรงี้ นี่ล่อสยามไปสี่ตัวแล้ว สยามแรปเตอร์ เป็นเทอโรพอดในตระกูลคาคาโรดอนโตซอริดจากยุคครีเทเชียสตอนต้น เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปีก่อน มันมีความยาวประมาณ เจ็ดจุดเก้า เมตร มันมีจุดเด่นอยู่ที่กระดูกสันหลังที่ยื่นสูงขึ้นมา จนมีความคล้ายคลึงกับอะโครแคนโทซอรัส ชื่อของสยามแรปเตอร์แปลความหมายว่าหัวขโมยแห่งสยาม ถึงแม้ว่าชื่อของมันเนี่ยจะมีคำว่าแรปเตอร์ครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทอโรพอดตระกูลโดรมิโอซอริดเลย ซึ่งถ้าดูจากกระดูกของมันเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับคาคาโรดอนโตซอริดมากกว่าครับ ส่วนชื่อ specific ของมันตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับนายสุวัสดิ์นายกสภามหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมา และอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่สนับสนุนการดำเนินงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์และการวิจัยฟอสซิลของสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินครับ ฟอสซิลของสยามแรปเตอร์ถูกค้นพบในระหว่างปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันเก้า โดยการร่วมมือกันระหว่างไทยแล้วก็ญี่ปุ่นครับ ที่ได้มีการทำการขุดค้นบริเวณหมู่บ้านสะพานหิน ตำบลสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จนในปี สองพันสิบเก้า มันเนี่ยได้ถูกระบุว่าเป็นฟอสซิลของคาคาโรดอนโตซอริดชนิดใหม่ของโลกครับ โดยทีมที่ทำการอธิบายเนี่ยนำโดย ดรดวงสุดา โชคเฉลิมวงศ์ และก็ดรโซคิฮอตโทริ โดยฟอสซิลที่ถูกนำมาอธิบายเนี่ยประกอบไปด้วยกะโหลก แล้วก็กรามบางส่วน รวมไปจนถึงขากรรไกรล่างบางส่วน เล็บมือ กระดูกสันหลัง กระดูกหาง กระดูกหน้าแข้ง กระดูกข้อนิ้วเท้า และข้อนิ้วมือ และกระดูกเชิงกรานครับ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ชิ้นกันเลยทีเดียว และทั้งหมดเนี่ยก็เป็นกระดูกของสยามแรปเตอร์ไม่ต่ำกว่า สี่ ตัวเลยทีเดียวครับ และในตอนนี้สยามแรปเตอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทอโรพอดเพียงชนิดเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ที่ได้รับการยืนยันว่ามันเป็นคาคาโรดอนโตซอริด ซึ่งจากการค้นพบนี้เนี่ยทำให้เราทราบได้ว่าเทอโรพอดในตระกูลคาคาโรดอนโตซอริดได้กระจายตัวเข้ามาในเอเชียตั้งแต่ยุคครีเทเชียสตอนต้นแหละครับ ซึ่งในชั้นหินโคกกรวดก็เคยมีสภาพแวดล้อมแบบแห้งแล้งมาก่อนครับ และนอกจากนั้นในหมวดหินนี้เนี่ยก็ยังมีการค้นพบไดโนเสาร์อีกหลายชนิดเลยครับ ตัวที่ห้า อีสานโนซอรัส อัธวิพัชชิ อีกหนึ่งในไดโนเสาร์ไทยที่โด่งดังแบบสุดๆ นั่นก็คืออีสานโนซอรัสครับไดโนเสาร์คอยาวแห่งภาคอีสานนั่นเอง ชื่อของมันก็ตั้งง่ายๆเลยครับ อีสานก็คืออีสานนั่นแหละ ส่วนซอรัสก็แปลว่ากิ้งก่านั่นเอง อีสานโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์ซอโรพอดขนาด สิบสองถึงสิบหก เมตร ที่มีการวิวัฒนาการขึ้นมาในยุคแรกเลยครับ มันมีอายุประมาณ สองร้อยสิบ ล้านปีก่อน ในยุคไทรแอสซิกตอนปลาย ซึ่งนับได้ว่าเป็นซอโรพอดที่เก่าแก่ที่สุดในไทย หรืออาจจะเก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียวครับ ว่ากันว่าไดโนเสาร์ซอโรพอโดมอฟหรือพวกยักษ์คอยาวเนี่ยในยุคแรกมันจะเป็นสัตว์ที่เดินด้วยสองเท้าครับหรือที่เรารู้จักกันในนามโปรซอโรพอดนั่นเองซึ่งอีสานโนซอรัสนั้นเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกับโปรซอโรพอดมากๆคือมันจะมีขาหน้าที่ยังคงเล็กแต่กลับกันมันสามารถเดินได้ด้วยสี่ขาเหมือนกับซอโรพอดยุคใหม่ครับตัวอย่างของอีสานโนซอรัสเนี่ยค้นพบในหินทรายสีแดงที่หมวดหินน้ำพองซึ่งเป็นชั้นล่างสุดของกลุ่มหินโคราชเมื่อปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยโครงกระดูกส่วนใหญ่ถูกกัดเซาะไปตามกาลเวลาครับ ฟอสซิลของมันจึงพบแค่บางส่วนของกระดูกเชิงกราน และต่อมาก็ได้มีการอธิบายโดยนักบรรพชีววิทยาจากฝรั่งเศส ที่ชื่อว่าอีริก บัฟเฟตต์ในปี สองพัน ครับ โดยชื่อคุณลักษณะด้านหลังตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นายประชา อัธวิพัชอดีตอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีที่มีส่วนช่วยในการวิจัยไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ นอกจากนั้นจากการค้นพบไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยก็ได้มีข้อสรุปว่าไดโนเสาร์ซอโรพอดที่เดินสี่ขาเนี่ยมีมาตั้งแต่ในยุคไทรแอสซิกแหละครับ รวมถึงในประเทศไทยด้วยนั่นเอง ตัวที่หก ไทซอรัส จงรักมณี เออ ชื่อง่ายชิบหายเลย ไทซอรัส หลายๆคนอาจจะรู้จักเจ้าสัตว์เลื้อยคลานทะเลชนิดนี้กันดีครับ ในฐานะกิ้งก่าทะเลแห่งประเทศไทย นี่คือไทซอรัสจงรักมณี ฟอสซิลของมันเนี่ยค้นพบในชั้นหินปูน หมวดหินชัยภูมิ ที่เขาทอง ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ ซึ่งหมวดหินดังกล่าวครับ มีอายุอยู่ในยุคไทรแอสซิกตอนต้น เมื่อ สองร้อย กว่าล้านปีก่อนนู่นครับ ไทซอรัสเนี่ยครับ จัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลจำพวกอิคทิโอซอร์ ซึ่งมันมีขนาดเล็กเพียง ยี่สิบ เซนติเมตรครับ ทำให้ดูจากหน้าตาของมัน มันเหมือนกับจิ้งจกน้ำซะมากกว่า ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือขาหลังของมันครับ ที่ยังไม่มีการพัฒนาไปเป็นครีบแบบเต็มตัว และยังคงหลงเหลือร่องรอยของนิ้วเท้าอยู่ครับ ทำให้การค้นพบเจ้าไทซอรัสเนี่ยครับ ได้แสดงถึงการวิวัฒนาการของอิคทิโอซอร์ในแถบเอเชีย ในช่วงยุคไทรแอสซิกนั่นเองครับ โดยชื่อของมันก็ได้มาจากดรจงพันธ์ จงรักมณี นักโบราณชีววิทยาของกรมทรัพยากรธรณี ซึ่งเป็นผู้ค้นพบมันครับ โดยสัตว์เลื้อยคลานจำพวกอิคทิโอซอร์เนี่ยครับ อย่างที่บอกเลย มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับ แต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานใต้ทะเล ที่วิวัฒนาการลงไปหากินในน้ำ โดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเอง ให้เหมือนกับปลาครับ อารมณ์คล้ายๆที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมวิวัฒนาการเป็นวาฬนั่นแหละครับ โดยจุดที่บ่งบอกว่าอิคทิโอซอร์ต่างจากพวกโลมาหรือปลาเนี่ย ก็คือลักษณะของกะโหลกที่ต่างจากพวกซีเนปซิดครับ รวมไปจนถึงลักษณะของครีบที่ยื่นออกมาทางด้านข้างของลำตัว ไม่เหมือนไดโนเสาร์ที่มีขายื่นลงมาทางด้านล่างของลำตัวครับ ตัวที่เจ็ด วายูแรปเตอร์ หนองบัวลำพูเอนซิส วายูแรปเตอร์ ชื่อของมันเนี่ยแปลว่า จอมโจรแห่งสายลม มันเป็นเทอโรพอดเบซัลซีลูโรซอร์หรือไดโนเสาร์นักล่ายุคใหม่ ที่มีลักษณะขนคล้ายกับนกครับ มันอาศัยอยู่ในยุคคริเทเชียสตอนต้น เมื่อราว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านปีก่อน วายูแรปเตอร์จัดเป็นเทอโรพอดจำพวกเบซัลซีลูโรซอร์ที่ยังไม่มีการระบุวงศ์ตระกูลที่แน่ชัด แต่ปัจจุบันมันอยู่ใน clade ใหญ่ซีลูโรซอเรียครับ โดยมันมีลักษณะเด่นก็คือใบหน้าแล้วก็จมูกที่ยาว มีกรงเล็บที่ยาวแล้วก็แหลมคม และยังมีลำตัวที่เพรียว คล้ายกับโดมิโอซอร์อีกด้วยครับ ฟอสซิลของมันเนี่ยถูกค้นพบที่หมวดหินเสาขวา จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งประกอบไปด้วยกระดูกนิ้วมือ กระดูกต้นขา ชิ้นส่วนหน้าแข้งแล้วก็นิ้วเท้า และยังมีกระดูกสันหลัง และกระดูกคอบางส่วนอีกด้วย โดยในหมวดหินเสาขวานี่เนี่ยครับ มันเป็นหมวดหินที่ค้นพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ไทยชื่อดังหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นสยามโมซอรัส สยามโมไทรันนัส แล้วก็พูยังโกซอรัสครับ โดยจะมีเจ้าวายูแรปเตอร์เนี่ยแหละครับ ที่เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดเล็ก ที่ซึ่งคอยเติมเต็มห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศนั่นเอง ตัวที่แปด ภูเวียงโกซอรัส อีกหนึ่งไดโนเสาร์ไทยที่ถูกค้นพบในหมวดหินเสาขวนแล้วก็โด่งดังที่สุดในไทยครับภูเวียงโกซอรัสซีรินนอนเทเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินพืชจำพวกซอโรพอดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มไททานโนซอร์และจัดเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มีการค้นพบมาในประเทศไทยเลยครับโดยมันมีความสูงจากพื้นถึงสะโพกประมาณ แปด เมตร และความยาวเมื่อโตเต็มที่ถึง ยี่สิบ เมตรกันเลยทีเดียวภูเวียงโกซอรัสมีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นหรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อนซากดึกดำบรรพ์ของมันถูกขุดค้นพบกระจัดกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยครับโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดหนองบัวลำพู และจังหวัดมุกดาหาร โดยสันนิษฐานว่าพวกมันเนี่ยน่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่มีพฤติกรรมในการรวมฝูงครับ เนื่องจากมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของภูเวียงโกซอรัสจำนวนมากที่ตายทับถมกันในหลายพื้นที่เลยครับ โดยเรียกได้เลยครับว่าในต้นยุคครีเทเชียสเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อนประเทศไทยของเราเนี่ยถูกปกครองโดยยักษ์ใหญ่สายพันธุ์นี้ครับ ที่ไม่ว่าพวกมันจะเดินไปที่ไหน ที่นั่นย่อมมีแผ่นดินสะเทือนแน่นอนครับ ตัวที่เก้าซิตาโกซอรัส สัสตยารักกิ ซิตาโกซอรัสสายพันธุ์ประเทศไทยตัวนี้ครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร จัดอยู่ในกลุ่มเซราทอปเซียน หรือไดโนเสาร์ปากนกแก้ว มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนกลาง หรือเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน โดยในอดีตเนี่ยครับมีการค้นพบไดโนเสาร์ปากนกแก้วแพร่หลายอยู่เฉพาะแถบเอเชียกลาง อย่างเช่นบริเวณมณฑลชานตุง มองโกเลีย แล้วก็ไซบีเรีย แต่จากการค้นพบซิตาโกซอรัสในประเทศไทยเนี่ยครับจึงเป็นการยืนยันว่าเมื่อยุคครีเทเชียสแผ่นดินอินโดจีนได้รวมเป็นส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียแล้ว โดยฟอสซิลของซิตาโกซอรัสสายพันธุ์นี้ครับค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่จังหวัดชัยภูมิ โดยชื่อคุณลักษณะด้านหลังตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นายนเรศ สัตยารักษ์ผู้ค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ โดยซากดึกดำบรรพ์โฮโลไทป์ของซิตาโกซอรัสสัตยารักกิถูกค้นพบในหมวดหินโคกกรวดอายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปีก่อน ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ โดยตัวอย่างประกอบไปด้วยชิ้นส่วนกรามล่าง แล้วกรามบนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ ซึ่งจุดที่ค้นพบเนี่ยห่างจากจุดที่ค้นพบใกล้ที่สุดก็คือที่จานตง ประเทศจีน ซึ่งห่างถึง สามพัน กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ดังนั้นจึงแสดงให้เห็นว่าซิตาโกซอรัสเนี่ยมีการแพร่กระจายตัวในต้นยุคครีเทเชียสที่กว้างมากเลยทีเดียวครับ ลักษณะเด่นโดยรวมของไดโนเสาร์สกุลซิตาโกซอรัสเนี่ยก็คือพวกมันจะมีขนาดที่เล็กครับ มีปากที่คล้ายกับนกแก้ว ไว้ใช้ในการกินพืชพวกเฟิร์นหรือผลไม้ครับ นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยว่าซิตาโกซอรัสอาจจะเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนปกคลุม แล้วก็มีสีสันที่สดใสเหมือนกับนกหลายชนิดในปัจจุบันครับ ตัวที่สิบ ชาละวันไทแลนดิคัส
ชาละวันกุมพี่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา
และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายในคลิปนี้ครับ ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับไอเคแห่งประเทศไทยนั่นเอง นั่นก็คือเจ้าชาละวันไทแลนดิคัสครับ ชาละวันเป็นจระเข้ที่สูญพันธุ์ไปแล้วในวงฟอริโดซอริส มันมีกระโหลกที่ยาวถึง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ทำให้คาดกันว่ามันอาจจะมีความยาวลำตัวได้มากสุดถึง สิบ เมตรกันเลยทีเดียวครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีนักวิทยาศาสตร์บางคนที่สันนิษฐานว่ามันอาจจะยาวได้แค่ เจ็ดถึงแปด เมตรครับ โดยฟอสซิลของมันถูกค้นพบในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยนเรศ สัตยารักษ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยในตอนแรกเนี่ยมันถูกค้นพบเพียงแค่ส่วนท้ายของขากรรไกรล่างด้านขวา หรือส่วน right ramus แต่หลังจากนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ทีมสำรวจไทยแล้วก็ฝรั่งเศสได้ลงพื้นที่ขุดเพิ่มเติม จนพบขากรรไกรล่างที่เกือบสมบูรณ์ครับ ต่อมาหลังจากการศึกษาโดยศาสตราจารย์อีเร็กบุฟโต และอาจารย์รุจาอิงควัตได้มีการจัดตั้งให้ฟอสซิลดังกล่าวเนี่ยเป็นจระเข้สกุลใหม่ของโลกครับ ที่มีชื่อว่าซูโนซูคัสไทแลนดิคัสและอยู่ในวงโกนิโอโฟลิดิดซึ่งเป็นจระเข้ต้นกำเนิดในยุคจูราสสิกครับ โดยลักษณะเด่นของจระเข้ในวงนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นจระเข้โบราณที่มีความคล้ายคลึงกับจระเข้บกมากกว่าจระเข้ในปัจจุบันครับ ลักษณะเด่นอีกอย่างคือมันจะมีตาที่มองไปด้านหน้าครับ ไม่ค่อยเหมือนกับจระเข้ในปัจจุบันที่มีตามองออกไปทางด้านข้างแทน ต่อมาในปี สองพันห้า ทีมสำรวจไทยฝรั่งเศสก็ได้ออกสำรวจพื้นที่บริเวณตำบลคำพอกจังหวัดมุกดาหาร และพบตัวอย่างของจระเข้ที่ชาวบ้านรวบรวมมาได้จำนวนมากเลยครับโดยประกอบไปด้วยทั้งส่วนขากรรไกรบนแล้วก็ล่าง รวมไปถึงกล่องสมองอีกด้วยครับ และหลังจากการศึกษาโดยศาสตราจารย์เจเรมี่มาติน แล้วก็คณะก็ได้พบว่าชิ้นส่วนดังกล่าวเนี่ยเป็นสกุลเดียวกับซูโนซูคัสไทแลนดิคัส เนื่องจากลักษณะกรามล่างครับที่เจอทั้งตัวโฮโลไทป์แล้วก็ตัวล่าสุดก็มีลักษณะเหมือนกัน แต่ส่วนขากรรไกรบนที่เจอควบคู่กับชิ้นส่วนล่าสุดเนี่ยกลับมีความคล้ายคลึงกับจระเข้ในวงโฟลิโดซอริดมากกว่าครับ ซึ่งจระเข้ในวงนี้เนี่ยครับเป็นตระกูลจระเข้ขนาดใหญ่ที่มีปากยาวแคบแล้วก็จมูกโตคล้ายกับซาโคซูคัสจากแอฟริกาครับ แต่กลับกันพวกมันจะมีความใกล้ชิดกับจระเข้ในปัจจุบันน้อยกว่าพวกโกนิโอโฟลิดิดครับ โดยซูโนซูคัสไทแลนดิคัสเนี่ยมันจะมีจงอยปากแบนยาว แล้วก็จะมาแผ่ออกกว้างเฉพาะบริเวณใกล้กับดวงตาครับ โดยฟันบนกระดูก premaxilla ซี่ที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยจะเรียงกันเป็นแนวขวางครับจนเกือบเป็นเส้นตรง และตรงส่วนปลายปากด้านบนเนี่ยจะมีลักษณะโค้งงุ้มลงมา และเมื่อหุบปากเนี่ยมันจะปิดสนิทพอดีเลยครับซึ่งคล้ายกับซาโคซูคัสนั่นเอง แต่มันเนี่ยก็ยังมีลักษณะเด่นบางอย่างครับที่เพียงพอต่อการระบุเป็นสกุลใหม่ เช่นร่องฟันของกรามล่างซี่ที่สี่ที่มีขนาดเล็กกว่าซี่ที่ห้าอย่างชัดเจน รวมไปถึงระยะห่างระหว่างดวงตาทั้งสองข้างที่เว้าลง ดังนั้นจากการวิจัยเนี่ยครับจึงได้มีการปรับแก้ชื่อให้มันเป็นชาละวันไทแลนดิคัส ซึ่งชื่อสกุลของมันเนี่ยก็มาจากตำนานพื้นบ้านอย่างไกรทองนั่นเองครับแต่ถึงแม้ว่าตามปกติแล้วจระเข้ในวงโฟลิโดซอริดจะกินปลาเป็นอาหารหลัก แต่ในขณะเดียวกันด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ แล้วก็สัดส่วนกรามที่มีความหนา นักวิจัยจึงคาดว่าพวกมันเนี่ยก็สามารถล่าไดโนเสาร์กินได้เช่นกันครับ โดยสรุปแล้วชาละวันเนี่ยถูกค้นพบในหมวดหินภูกระดึง จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งมีอายุอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิกจนถึงยุคครีเทเชียสเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อนครับ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยไดโนเสาร์นานาชนิดเลยครับ รวมถึงแหล่งน้ำแล้วก็ปลาหลากหลายสปีชีส์กันเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าเป็นระบบนิเวศที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจกันเลยทีเดียวครับ จริงๆ แล้วเนี่ยครับสัตว์ดึกดำบรรพ์ในประเทศไทยไม่ได้มีแค่ในยุคไดโนเสาร์ครับ มันยังมีสัตว์หลายชนิดที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแบบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ สัตว์เลื้อยคลาน หรือแม้แต่หอย จริงๆ ผมอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับพวก mammal ที่ค้นพบในไทยด้วยครับ เพราะว่าผมชอบพวกนี้มากเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นแอสเทรโคทีเรียมหรือสยามโมเทเรียม เอาเป็นว่าไว้ค่อยมาต่อกันคลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ใครมีอะไรจะมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็สามารถเมนไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ หรือถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ See you together.